ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้นะครับจะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ บุญหนัก บุญใหญ่ยิ่งกว่าการสร้างโบสถ์ ดวงวิญญาณเขามาทวงแล้วต้องทำทุกวัน เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านผู้ฟัง ผู้เจริญในธรรมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ จะให้ความตายมาบังคับ ให้ต้องยอมคืนร่าง ให้กับพญายมราช เพราะพญายมราชนี้ เขาเป็นเจ้าของกายนี้คือความตาย เขาหล่อหลอมโยมมา เขาก็เอาคืนได้ เรื่องของบุญโยมต้องทำทุกวัน เจ้ากรรมนายเวรดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่โยมเคยไปอาฆาตพยาบาทเขานั้น เขาจะมาตามรุมทวง ต่อให้เก่งแค่ไหน มีอำนาจใหญ่แค่ไหน ก็ไม่รอด บุญต้องทำทุกวัน บุญเกิดจากอะไรบ้าง คิดดีก็เป็นบุญ เพียงแค่โยมคิดดี คิดอย่างไร คิดว่าดีแล้วเป็นบุญนะ คิดไม่อิจฉาใครก็เป็นบุญ คิดให้กำลังใจก็เป็นบุญ คิดช่วยเหลือใครก็เป็นบุญ ถึงแม้โยมยังไม่ได้ทำก็เป็นบุญ เพราะว่ามันมีวิญญาณคือตัวรู้อารมณ์นั้นเข้าไปปฏิสนธิแล้ว จึงเรียกว่าเป็นกรรมขึ้นมาแล้ว ไปสะสมให้โยมนั้นมีจิตใจที่เมตตา และไม่กล้าทำชั่วนั่นเอง นี่อานิสงส์แห่งบุญนั้น เพียงแค่โยมคิด เพราะความคิดเป็นประธานแห่งกรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่จะกระทำด้วยกาย วาจา ดังนั้นบุคคลที่เจริญ ภาวนาเมตตาจิตอยู่ทุกขณะ จะมีอานุภาพมหาศาลมากกว่า โยมสร้างโบสถ์หนึ่งหลัง แล้วฉันถามว่าโบสถ์หนึ่งหลังต้องใช้เงินมากไหม ทั้งชีวิตโยมจะหาเงินได้10 ล้านหรือ100 ล้านได้ไหมล่ะ ถ้าใครมีการเจริญเมตตาอยู่เป็นนิจ ตราบสิ้นอายุขัยโยมแล้ว โยมไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแน่นอน โยมได้สร้างโบสถ์ ไปกี่หลังแล้ว ถ้าแบบนั้น แล้วบุญใหญ่ขนาดนี้ นรกจะเอาโยมไปทำไมล่ะ โบสถ์นะที่จะเป็นโบสถ์ได้ ต้องมีพระปฏิมากร แสงรัศมีในกายของพระปฏิมากร อานิสงส์นั้น ให้กับวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง ที่ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนั้น มีอานิสงส์มากมายมหาศาล แล้วการเจริญจิตนั้น มันไม่ได้ทำกันได้ง่ายๆ บุคคลผู้นั้นต้องมีใจที่เมตตา มีการข่มจิตข่มใจ ไม่มีความโกรธ หรือมีความโกรธก็เท่านั้น หรือมีความโกรธเบาบาง มีความอิจฉาริษยาเบาบาง อานิสงส์มันจึงมีมากมหาศาล นั่นมนุษย์บุคคลใด ทำบุญแล้วยังมีอารมณ์ มีความอยากอยู่ บุญนั้นก็ยังไม่บริสุทธิ์ บางคนทำบุญเอาหน้า ถามว่าบุญนั้นได้ไหม ไม่ได้แล้ว พอได้หน้าไปแล้ว และถามว่าบุญนั้นยังคงอยู่ไหม ยังคงอยู่ อยู่แต่เมื่อหน้าโยมนั้นไม่มีแล้วในสังคม บุญนั้นจึงจะมาสนองโยมได้ โยมทำบุญอะไร โยมจะได้อย่างนั้น เหมือนจิตสุดท้ายที่โยมจะไปเกิด เข้าใจไหม มีคนบอกว่าไม่เห็นจะยาก ถ้าอย่างนี้ก็รอตายทีเดียว ค่อยคิดแต่เรื่องดีทีเดียว ไม่จริงหรอก อย่าลืมว่ากายโยมนั้นมีแต่เวทนา มีแต่ทุกข์ เมื่อโยมกำลังจะตาย จิตโยมนั่นแหละ เวทนา มันจะมาหน่วงนำ ให้เกิดมีแต่อารมณ์เวทนา เกิดอยู่ทุกเวลา ทำให้จิตโยมนั้นไม่ตั้งมั่น สั่นคลอน อยู่ตลอดเวลา ในขณะดวงจิตที่โยมจะตายนั้น ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่โยมเคยไปอาฆาตพยาบาทเขานั้น เขาจะมารุมทวง แล้วโยมจะเอาสติที่ไหนไประลึกถึงความดี ถึงพระรัตนตรัยได้ ถ้าโยมไม่ได้มากระทำ ไม่ได้กระทำมา แล้วสิ่งที่โยมไปกระทำมานั้น เขาถึงมาทวงโยมไง ไอ้ตอนเป็น ไม่ยอมใช้ พอตอนจะตายนี่ง่ายเลย เพราะถูกมัตตาสั่งด้วยมัจจุราช จะเล่นลิ้นอย่างไรก็ไม่ได้ เพราะคนที่จะหมดลมแล้ว สิ้นฤทธิ์ทุกคน ให้เก่งแค่ไหน ตัวใหญ่แค่ไหน มีอำนาจแค่ไหน พอถูกกักขังแล้ว ลมหายใจเหลือน้อยแล้ว มีแรงไหม มันก็จะสิ้นพยศ ดังนั้น เมื่อโยมมีลมหายใจเข้าออกอยู่ อย่าได้ประมาทในบุญกุศล จงทำทุกขณะจิตเรียนรู้ ทุกขณะจิตตื่นรู้ เป็นอย่างไร ก็คือ ทุกขณะที่โยมมีสตินั่นเอง คำว่าบุญ เรื่องว่าบุญแล้ว โยมจะปฏิเสธไม่ได้ ว่าโยมจะทำหรือไม่ ไม่ทำปฏิเสธไม่ได้ เพราะบุญมันอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ส่งผลให้ความสุข บุญคือความสุข ถ้าทำแล้วเป็นทุกข์ ไม่ใช่บุญ แต่ถ้าโยมมาทน มาดูเวทนา แล้วสามารถข้ามทุกข์ไปได้ อันนั้นยอดของบุญ คือมาเพ่งโทษในกายของตนนั้นยอดของบุญ พระพุทธองค์ท่านบอกว่าเป็นบุญใหญ่ อานิสงส์มากกว่าการสร้างโบสถ์วิหาร แต่มันทำยาก และคนก็ยังไม่เชื่อ ศรัทธายังไม่ถึง จึงบอกว่าสร้างทานมันง่ายที่สุด 10 บาทก็ได้ แล้วคิดว่าเป็นบุญแล้ว สะสมไป เพราะไม่มีเวลา การจะมาเจริญกายสังขารให้มันเกิดทุกข์ ไม่มีใครชอบ แต่บอกว่าให้มานอนซะนั้นชอบ เมื่อการเพ่งโทษตำหนิตัวเองไม่ได้ โยมก็ต้องให้คนอื่นเขาเพ่งดูให้ โยมไม่รู้หรอก ในโลกนี้เหมือนข้องป่า รอเวลาเขาจับมาเชือดไปแกง หรือไม่ก็ตายเอง นี่เขาเรียกว่ารอวันตาย แล้วก็รอวันพลัดพราก แล้วก็มีพระยาธิ คือโยมมีโรคเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลา ทำไมโยมจะไม่ป่วยเล่า ตื่นมาโยมก็ต้องไปหาแล้วในครัว มีอะไรบำรุงร่างกายให้หายหิวบ้าง ความหิวก็เป็นโรคอย่างหนึ่งเลย ดังนั้นโยมป่วยอยู่ตลอดเวลา และต้องมาเกิด มาหิวอย่างนี้อีกนานเพียงใด งั้นขอพูดเรื่องที่ตื่นตัวสักหน่อย เขาบอกว่าข่าวเลือดกำลังจะมา ฟังเป็นนิทานไปเลยแล้วกัน อย่าถือเป็นเรื่องจริง เพราะเรื่องจริงโยมก็ไม่ค่อยเชื่ออยู่ดี หมายถึงว่าข่าวเลือดมันจะมาแบบไหน มันก็ว่ามา ภัยมันกำลังจะมา ที่ไหนบ้างที่จะอยู่ได้ อันนี้ก็น่าสนใจ ที่ไหนก็ตาม ที่เขาเจริญทาน ศีล ภาวนา ทางเดินแห่งมรรคนั้น นั่นเรียนว่าที่นั่นมีรอยเดินของพระพุทธบาทประทับ ที่นั่นจะพ้นภัยในวิบัติสงคราม แต่โยมต้องเชื่อก่อนว่านั่นเป็นรอยพระบาทจริง คือโยมต้องเชื่อในทาน ศีล ภาวนา คำว่าเชื่อไม่ใช่โยมบอกว่าเชื่อ แต่สิ่งที่โยมเชื่อ โยมต้องปฏิบัติให้เห็น คือเป็นพุทธบูชา คือการปฏิบัติบูชา ไม่ใช่อามิสบูชา เพราะอามิสบูชา โจรเขาก็ทำได้ บุญทาน โจรมันเขาก็ทำได้ แต่ศีล สมาธิ ปัญญา โจรทำไม่ได้ เพราะศีล สมาธิ ปัญญา ต้องมีอธิษฐานบารมี คือสัจจะบารมี ดังนั้น เราไม่ได้รู้ได้ว่าความตายจะมาเมื่อไหร่ แต่เรารู้แน่ๆว่าความตายต้องมีกับเราแน่นอน เขาบอกว่าความตายจะมากระชากกายวิญญาณเราออกจากกายสังขารนี้ เพียงไม่ถึงเสี้ยววินาทีด้วยซ้ำ รู้จักวูบไหม วูบเดียว รู้จักวูบเดียวไหม ถ้าโยมจะฝึกสมาธิจิต มีสติ จิตวิญญาณของโยมจะออกจากร่างกายอย่างช้าๆ แบบสโลโมชั่น เพราะการเจริญสติมันสามารถรู้ได้ ดังนั้นจะให้ความตายมาบังคับให้ต้องยอมคืนร่างอันนี้ให้กับพญามัจจุราช เพราะพญามัจจุราชนี้เขาเป็นเจ้าของกายนี้ คือความตาย เขาล้อมหล่อโยมมา เขาก็เอาคืนได้ แสดงว่าเขาให้โยมใช้ เพราะฉะนั้นขณะที่โยมประพฤติปฏิบัติธรรม ให้แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่พญายมราช ให้ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนเขา ที่เขาคอยคุมดวงจิตโยม คอยรักษาดวงจิตโยม เรื่องสิ่งนี้เป็นเรื่องความเชื่อ แต่มันก็เข้าถึงได้ ถ้าโยมประพฤติปฏิบัติ ดังนั้นไม่ต้องมีอะไรมาก ขอแค่โยมมีศรัทธา ถ้าว่าโยมขี้เกียจมากจนเกินไป ก็ให้โยมนอนภาวนาไป หรือถ้าชอบฟังธรรมะ โยมก็เปิดฟังธรรมไป มีอานิสงส์ทั้งนั้น เพราะจิตใจขณะที่โยมฟังธรรมอยู่ มันก็จดจ่อตั้งมั่น มันก็เกิดฌาน เพราะขณะนั้นจิตมันมีความสงบแล้ว จิตมันก็เป็นกุศล แม้โยมหลับในขณะนั้น โยมตายไปแล้ว โยมก็ยังไปเกิดจุติในสวรรค์อยู่ดี เข้าใจไหม น้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ